พยาบาลมาหรือยังนะ คิดว่ายังนะ มากินของอะไรกันดีกว่า อะไรกันเอาขนมมาจากไหนอะ ฉันคงไม่มาโรงพยาบาลถ้าไม่มีขนมหรอก เหมือนมีคนกำลังมาแล้ว ต้องกินให้หมด แต่เอาไปซ่อนที่ไหนดีอะ ใช่แล้วซ่อนไว้ในเฟือก เอาล่ะหนูทีนะเธอต้องอยู่อย่างสงบนะ อะไรซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าในผ้าห่มนะ ไหนดูสิมีช็อกโกแลตอยู่ที่ริมฝีปากด้วย เปิดออกมานะ ฮะมันเป็นอย่างนี้นี่เองทีน่าเราไม่สามารถขนมหวานในโรงพยาบาลได้นะ ฉันจะยึดไว้ให้หมด เดี๋ยวก่อนอย่าทำแบบนี้ค่ะอย่างน้อยก็เหลือแค่หนึ่งนะ
No.
คุณพยาบาลใจร้าย แต่ว่าไม่ฉันมีทวิกซ่อนอยู่อันหนึ่ง ใช่แล้วล่ะมากินกันเลย
Cool.
น่ากินมาก อร่อยจัง แต่ว่าหมดแล้ว ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแน่ๆฉันรู้ต้องทำยังไง ส่งข้อความหาพี่ชาย ว่าฉันต้องการความช่วยเหลือเรื่องขนมหวาน ใครส่งข้อความมานะ โอ้น้องสาวฉันเองที่โรงพยาบาล โอ้ เธอไม่มีขนมหวานเหรอ แย่จังเลยฉันต้องไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้รวบรวมขนมหวานแล้วก็ไปโรงพยาบาลกัน ถ้าพยาบาลยอมให้ฉันเข้านะ เราต้องลองดูถ้าเธอไม่สังเกตเห็น เอ๊ะใจเย็นก่อนฮะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่สามารถเอาขนมหวานเข้ามาในนี้ได้ เออก็ได้ โอ้ สวัสดีฮะ เธอเพิ่งให้ไอเดียจำกับฉันเอง ใช่แล้ว เธอไม่แม้แต่จะตรวจด้วยซ้ำฉันพลาดไปได้ยังไงนะ แบบนี้แหละฉันต้องรีบท้อง แต่ว่าฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันต้องท้องได้แก่กับขนมหวานใต้เสื้อฮู้ดเท่านั้นแหละ ฉันมั่นใจว่าฉันผ่านไปได้แน่ๆแต่ฉันต้องการวิกด้วย ตอนนี้ฉันเป็นสาวผมบลอนด์แล้ว เฮ้อ ตอนนี้มาทาลิปกันได้สักหน่อย เออเยี่ยมมาก ตอนนี้เหลือแค่ยัดกระเป๋าเป้ไว้ใต้เสื้อฮู้ดล่ะ แล้วก็สามารถไปหาน้องสาวได้ พร้อมแล้ว ไปแล้วนะ โอ้โห หญิงตั้งครรภ์คนที่สองแล้วนะ ขอฉันฟังท้องหน่อยได้ไหมคะคุณผู้หญิง ไม่นะฉันจะคลอดแล้ว ฉันต้องการไปหาแพทย์ อย่าเพิ่งคลอดตอนนี้นะ เข้ามาสิคะ การวิ่งในท้องแบบนี้ลำบากจริงๆเลย โอ้ทีน่าสวัสดีพี่มาหาเธอแล้วเป็นอะไรไปจำพี่ไม่ได้เหรอ เรารู้จักกันด้วยเหรอคะ ใช่แล้วแผนฉันเนียนเกินจริง ฉันเอง ออสการ์พี่ชายของเธอจำได้หรือยัง พี่ชายที่แข็งแกร่งเจ้าขนมให้พวกเธอได้นะ เอาไปเลย ฉันเป็นเพื่อนร่วมห้องของทีนะ ขอขนมให้ฉันบ้างนะ ฉันจะกินขนมหวานเหมือนกันนะ เป็นไรไปอะ เธอก็อยากได้ของอร่อยเหมือนกัน แน่นอนเอาไปเลย กินเลยสาวน้อย ช่วยเอาเข้าปากฉันได้ไหมอะ แล้วนี่มาหาใครกัน ขนมหวานงั้นเหรอ เอามานี่เลยถึงเข้าไปได้ เข้าไปได้แล้วตอนนี้ พระเจ้าเขาเอาใครมาเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับเขา ฉันถูกรถไฟทับ และช้างก็เหยียบซ้ำ โอ๊ยไม่ไหว พระเจ้าเอาไปห้องผ่าตัดด่วน อายุยังน้อยอยู่เลยแต่สาหัสมากน่ากลัวจริงๆ ขนมมา
Oh no!
คนต่อไปอะไรกันเนี่ย อะไรกันน้ำมันออสการ์ไม่ใช่ของฉัน เกิดอะไรขึ้นกับเขา บอกฉันทีเขายังมีชีวิตอยู่ไหม เสียใจด้วยแต่เขาอยู่ในอาการโคม่าหวานๆ โอ้ไม่นะ โคม่าหวานๆเหรอนายจะคิดอะไรให้เจ๋งกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ทีน่าจะเอาขนมมาให้เธอด้วยนะ มันก็แค่การแสดงนะ ไม่งั้นพยาบาลไม่ให้เข้ามาหรอก แล้วเข้ากินกัน แบ่งฉันด้วยฉันอยู่ตรงนี้ ที่มันเป็นการแกล้งชั้นสูงเลย ใช่แล้วพี่จ๋า แล้วใบจูลี่ โอ้ขอโทษ ขนมหล่นใส่หัวจูลี่เต็มๆอ่ะ มีอีกเยอะแค่ไหนกันต้องฉันบอกอีกครั้งว่าห้ามขนมเข้ามา เอามานี่เลย โอ้ย ฉันนี่เท่สุดๆยกขนมจากเด็กๆมาได้ ฉันฟังถึงเรื่องนี้มาตลอด จะกินให้หมดเลยหลังเลิกงานนะ และชุดพยาบาลก็เหมาะกับฉันมากใฝ่ฝันในการทำงานนี้มาตลอดเลย โอ้พยาบาล ฉันมีแผนจริงๆแล้วจะเอาขนมเข้าไปเนะ ฉันจะแกล้งเป็นพยาบาลเหมือนกัน แบบนี้แหละ พยาบาลต้องทำหน้าดุๆด้วย เสียใจด้วยนะหนูน้อย แต่ว่าห้ามขนมเข้าไป เอาล่ะเธอเป็นใครเนี่ย พยาบาลคนใหม่งั้นเหรอ มาแทนฉันใช่ไหม ก็ได้ งั้นฉันไปกินข้าวเที่ยงก่อน ฉันจับตาดูเธออยู่นะ คนใหม่ ในที่สุดเธอก็ไปแล้ว ฉันต้องการกล่องขนมนี่ด้วย เอาไปให้น้องสาวของฉันดีกว่า อย่าเล่นหน่อยของฉัน มีใครกินของหวานอีกแล้วใช่ไหม ทีหน้าเธออีกแล้วเหรอ ฉันเห็นทุกอย่างนะ เพราะงั้นฉันเอาขนมมาเพิ่มไง น้องสาวพี่ พี่ชายเป็นเธอจริงๆเหรอเอาขนมมาให้ฉัน ฉันหิวแล้ว ฉันด้วยอย่าลืมนะว่าฉันมีขนมหวานเหมือนกันนะ ออสการ์พี่ลืมทักทายจูลี่นะ สวัสดีจูลี่ เรากำลังกินขนมหวานกันนะเธอเป็นไงบ้าง โอ้ สวัสดีเพื่อนร่วมงาน ฉันรู้อยู่แล้วหนุ่มหล่อๆแบบนี้ไม่ทำงานในโรงพยาบาลของเราหรอก เร็วเข้าออกไปจากที่นี่เลย อย่าให้ฉันเห็นเธออีกนะ โอ้ยปวดหัวจังเลยอะแย่สุดๆโอ้เธออีกแล้วอะแล้วฉันจะเอาขนมไปได้ยังไงเนี่ย จริงด้วยเราต้องสวมบทบาทเป็นหมอดีกว่า ฉันจะไม่เลือกอาชีพในอนาคตเลยเพราะงั้นก็คุ้มค่าจะลองนะ สีขาวเหมาะกับฉันจริงๆ แล้วก็แว่นตาด้วย ทำให้ดูฉลาดมาก แล้วก็บัตรประจำตัวด้วยนะ กล่องใส่ขนมหวานก็พร้อมแล้ว โอ้สวัสดีค่ะคุณหมอ ฉันต้องการความช่วยเหลืออยู่พอดี ฉันปวดหัวหนักมาก ลองแตะดูสิ โอ้ยขอยาแก้ปวดหัวให้ฉันได้ไหมคะ
Oh no!
เธอไม่เป็นไรหรอก อะไร เธอต้องการยาไหมงั้นเหรอ เอาเราต้องหาอะไรสักอย่างแล้ว แต่ว่าในนี้ไม่มีอะไรนอกจากขนมหวานนะสิ อาจจะมีอะไรที่ใช้แทนยาเม็ดได้นะ ใช่แล้วสกิทเทิลส์ใช้ได้แน่ๆเอาไปสิ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ดูเหมือนว่าเธอจะเชื่อ เราต้องรีบไปแล้ว เฮ้ยทำไมถึงหวานแล้วทำให้ฉันนึกถึงสกิทเทิลส์เนี่ย มันคือสกิทเทิลส์จริงๆ
Oops.
อะไรถามจริง เดี๋ยวก่อนฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ โอ้ฉันยังปวดหัวอยู่เลยอะ เข้าไปพร้อมขนมหวานไม่ได้ เฮ้เธอกำลังหลับอยู่เหรอ งั้นมาแกล้งเป็นคนแก่ดีกว่ามันต้องได้ผลนั่นแน่ ฉันดูดีไหม เยี่ยมงั้นไปกันเลย มีใครมาอีกแล้วแม่จ๋าเสียงดังจังเลย เธอเป็นใครเนี่ย ต้องตรวจสอบของหวานก่อนนะ ไหนขอดูก่อนสิ โอ้จริงด้วยนี่มันคนแก่นี่ นี่นะคะคุณปู่เข้าไปได้ หมอกำลังรอปู่อยู่นะ ขอบคุณนะ แล้วนี่มันคืออะไรจากพื้นเนี่ย เหมือนมาจากคุณปู่เลย พอกันทีเขาเอาลูกกวาดเข้ามาด้วย หยุดนะ เอาขนมมาใช่ไหม ฉันถูกจับได้ ออกไปจากแผนกของฉันเดี๋ยวนี้ ฉันกำลังกลิ้งไปกลิ้งไปแล้ว ฉันจะช่วยกลิ้งเอง อะไรกันเนี่ย เดินได้งั้นเหรอ ยังมีขนมเพียบเลย ใช่แล้วนี่เป็นวันที่เหนื่อยจริงๆ แม่จ๋ามันสว่างจ้าฉันเหลือเกิน มันคือใครเนี่ย สวัสดีคนสวย ฉันต้องการไปเยี่ยมน้องสาว ฉันมาจากทัวร์คอนเสิร์ตนะเธอพลาดไปงั้นเหรอ ว้าว เจ๋งไปเลย ขอบคุณสำหรับเสียงเพลงนะ อะไรฉันเหรอ ร้องเพลง ใช่ฉันเป็นพยาบาลธรรมดาจะร้องได้ยังไงอะ ลองเถอะนะ เอาก็ได้ ลาลาลา เธอชอบมันมะ นี่เป็นเสียงที่ดีที่สุดที่ฉันเคยได้ยินเลยสมควรได้รับดอกไม้ไป เป็นกุหลาบนะ ให้ฉันไปเยี่ยมน้องสาวได้ไหม งั้นเจอกันในคอนเสิร์ตนะคนสวย โทรหาฉันนะ
Bye bye.
บาย เฟือกเงือกทำฉันลำบากจริงๆ ตัวตลกนี่มาจากไหนเนี่ย ฉันเป็นศิลปินที่โด่งดัง ออสการ์พี่ชายที่รักของเธอไงจะขนมหวานไม่ได้อีกแล้วนะ ต้องขอบคุณไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉัน เธอหัวเราะอะไร โอเคแล้วนี่ตลกไหม เอาล่ะแล้วเข้าน้องสาวกินเลย โอ้ยเย่ของอร่อยฉันอยากกินนิดหน่อย ไม่ล่ะเยอะๆเลยทุกอย่างเลย ใจเย็นน้องสาว และตอนนี้จะร้องเพลงสุดฮิตให้เธอฟังเกี่ยวกับขนมหวานนะ ทีน่าร้องตามนะ เร็วเข้า ลาลาลาเร็วเข้ามาปาร์ตี้กัน และเธอก็ด้วย ลาลาลา โอ้ใช่แล้วเธอร้องเพลงได้ดีจริงๆ ตอนนี้มาร้องพร้อมกันไปกันเลย อร่อยอร่อยจริงๆ ขอเข้าไปได้ไหมฮะ ผมต้องไปตัดเฟือกนะ ทำไมต้องขนมมาด้วย เห็นสัญลักษณ์นี่ไหมมีทุกที่เลยนะ เอามานี่
Oh, man! Oh, no!
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่าง โอ้ ฉันมีไอเดียอยู่แล้ว จะแกล้งบอกว่าแขนหัก แต่จริงๆ ฉันซ่อนขนมไว้ในแขนเทียม นี่มันยอดเยี่ยมมาก ฉันไม่โดนจับได้แน่นอน งั้นตอนนี้มันลองกัน โอ้ยมือของฉันมือเจ็บอ่ะ ยืดก่อน บอกฉันตามตัวเอาขนมหวานมาหรือเปล่า อาจจะอยู่ตรงนี้ โอ๊ยแม่จ๋าฉันขอโทษ แน่นอนเข้ามาได้ ขอบคุณฮะ ออสการ์เกิดอะไรขึ้นกับพี่ แขนของฉันมันเจ็บ ฉันคิดว่ามันหักแล้ว ฉันไม่รู้สึกอะไรอีกต่อไป โอ๊ยขอโทษจูลี่ ทำไมเธอมานอนตรงนี้เนี่ย รู้ไหมฉันมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะ ล้อเล่นนะฉันสบายดีแล้วเอาขนมมาในเฝือกมันด้วย ใช่แล้วฉันรู้ว่าฉันเป็นอัจฉริยะ แล้วข้าขอเยอะๆเลย อร่อยจัง นี่มันของโปรดของฉัน เย้ในที่สุดฉันก็ได้กินของอร่อยแล้ว